สวัสดีครับ unlock apple dot com นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ bypass นะครับ iPhone แปด นะครับ เวอร์ชัน สิบสี่จุดหก นะครับผม ในขณะที่มีลูกค้าถามมามากมายครับทำไมไปหลายร้านแล้วทำไม bypass อะไรไม่ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ผมก็ จะมาทำให้ดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ ไม่ค่อยได้อัพคลิปไอตัว bypass เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะสอบถามกันมามากกว่านะครับ ลูกค้า อยากเห็นว่าเอ้ยมันทำได้จริงไหมเขียนมาส่งแล้วมันเสียเวลานะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น iPhone แปด นะครับ ต้องการที่จะ ปลดล็อก iCloud แบบ bypass ให้ใส่ซิมได้นะครับ การ bypass นะครับ อย่างที่เคยบอกเสมอมานะครับ จะไม่สามารถล้างเครื่องได้นะครับ ไม่สามารถอัปเดตเวอร์ชันได้นะครับ ไม่สามารถที่จะ รีเซ็ตให้มันเป็น ค่าใหม่อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการรีเครื่องล้างเครื่องนะครับ จะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องหยุดอยู่ที่ iOS นี้นะครับ แล้วก็อย่าไปมือซนอัปเดตเวอร์ชันนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลับมาติดล็อกเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมจะบอกให้ว่า iOS สิบห้า ยังไม่สามารถทำการ bypass ได้นะครับ อ่าตัวนี้เป็น iOS สิบสี่จุดหก นะ ผมก็จะมาทำให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ เราจะต้องทำการ jailbreak ก่อนอันดับแรกนะครับ ผมจะใช้ เวอร์ชัน สิบสองจุดสี่ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่โหมด jailbreak นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการ jailbreak นะครับผม ตอนนี้ทำการ jailbreak เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการ activate นะครับผม อันนี้หลังจาก jailbreak ครับก็ยังติดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เห็นไหมครับว่ามันยังติดล็อกอยู่นะครับ ผมจะทำการ activate ตอนนี้เครื่อง activate สำเร็จแล้วนะครับผม จะสังเกตเห็นว่ามันข้ามหน้า iCloud ไปเลยนะครับ จะไม่ติด iCloud แล้วนะครับ แต่ถ้าเช็คในเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะยังขึ้น iCloud on อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นการปลดนะครับผม เป็นการ bypass นะครับ วิธีนี้นะครับข้อดีนะครับ สะดวกเร็วนะครับ แล้วก็ ราคาถูกนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรุ่นล่างๆราคามันก็จะไม่ถูกนะครับ เช่น iPhone หก เอส Plus นะครับ ลงไปนะครับ เปลี่ยนบอร์ดน่าจะคุ้มกว่านะครับสำหรับ หก เอส Plus สำหรับ iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะครับ เจ็ด เจ็ด Plus แปด แปด Plus ถึง iPhone X นะครับ ทำวิธีนี้ก็ประหยัดกว่านะครับ ตอนนี้เข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่คนสงสัยว่ามันจะใส่ซิมโทรได้ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหา เดี๋ยวผมหาซิมก่อนแป๊บหนึ่งโอเค ผมเตรียมซิมมาแล้วมีตังค์เปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนมาแล้วครับ True Move H นะครับ กดโทรสั่ง สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ
คุณมียอดค่าโทรคงเหลือสาม
อันนี้คือโทรได้นะครับผม
จุดเจ็ดบาทหนึ่งจุดสอง
ถ้าโทรไม่ได้จะไม่ขึ้นเลยนะครับ
สตางค์ เนื่องจากเลขหมายของคุณอยู่ในช่วงระงับใช้บริการชั่วคราว กรุณาเติมเงินภายใน ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด
อันนี้คือโทรได้นะครับผม ก็ส่วนอื่นๆนะครับ ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาจะโหลดแอปเล่นเกมอะไรก็ได้ได้หมดใส่ iCloud ได้นะครับ ถ้าเป็นวิธีนี้ใส่ iCloud ได้นะครับ แล้วก็ หลายคนสงสัยว่าเปิดปิดเครื่องได้ไหมนะครับ มาเปิดปิดเครื่องให้ดูทีหนึ่งนะครับ นี่ปิดเครื่องแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอเปิดเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ทำ หลายตัวนะครับ นี่คิวต่อไปก็เป็นของ iPhone เจ็ด Plus นะครับผม อ่ะกดผิดกดผิด แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อ ไลน์ at unlockapple ได้เลยนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า การที่จะส่งเครื่องมานะครับ ไม่ควร ไม่ควรที่จะล้างเครื่องมาให้ผมนะครับ เพราะว่า ในบางครั้งนะครับ เวอร์ชั่นที่มันติดอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ มันดีกว่านะครับผม ถ้าคุณมาล้างตอนนี้มันจะเข้าสู่ iOS สิบห้า ทันทีนะครับ แล้วมันจะทำให้ผมเนี่ยปลดล็อกไม่ได้นะครับ ก็จะต้องข้ามไปทางการเปลี่ยน อี เอ็ม ไอ ใหม่บอร์ดใหม่แบบคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่ง อี เอ็ม ไอ ใหม่บอร์ดใหม่เนี่ยใช้ได้ถึง iPhone ปัจจุบันเลยนะครับ แต่ราคาก็สูงนะครับ แต่สำหรับ Bypass ในราคาประหยัดเนี่ยมันสูงสุดถึง iPhone X แล้วมันเวอร์ชั่นจำกัดอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด นะครับในตอนนี้ จนกว่าอนาคตจะมีวิธีทางแก้ใน iOS สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับว่าเมื่อไหร่นะครับ บางทีมันไม่มีมันไม่มีกำหนดนะครับ ของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาและความยากมันมีขึ้นทุกวันครับ เพราะว่า Apple นะครับออกอัปเดตถี่มากนะครับ ถี่แบบเป็นจุดย่อยๆออกมาแทบจะทุกครั้งและมีการอัปเดตเกี่ยวกับความปลอดภัยเยอะมากนะครับทำให้ทีมที่ ทำการแฮ็กเนี่ย ทำได้ยากขึ้นนะครับ ก็ นะครับตามที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับ ยังทำได้อยู่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม unlock apple dot com ด้วยนะครับ มีปัญหาติดต่อได้ที่ ไลน์ at unlock apple ได้เลย